ครั้งหนึ่งเขาเคยจากไปแล้ว แต่เขาก็สามารถกลับมาได้อีกครั้งคริสเตียน อีริคเซ่น ผีแดงสเตชันสวัสดีแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลุ้นกีฬาสุดมันต้องทีเด็ดบอลมันที่มุมขวาบนเลยครับ ย้อนกลับไปในฟุตบอลยูโรปี 2020 เป็นการพบกันของเดนมาร์กพบกับฟินแลนด์ หลายคนยังคงจดจำกันได้ดีมันมีจังหวะหนึ่งที่อยู่ๆคริสเตียน อีริคเซ่นเริ่มจะค่อยๆหยุดเดินและล้มตัวลงนอนไปบนสนาม ในจังหวะนั้นหลายคนคงคิดว่ามันเป็นแค่การเจ็บหรือช็อกไปเท่านั้น แต่มันร้ายแรงกว่านั้นคริสเตียน อีริคเซ่นหัวใจของเขาหยุดเต้นในเวลาต่อมา นายแพทย์สนามต้องรีบปั๊มหัวใจเป็นเวลามากกว่า 10 นาที ก่อนที่หัวใจของเขาจะกลับมาเต้นอีกครั้ง และรีบส่งโรงพยาบาลในทันที และในเวลาต่อมาเมื่อเขาฟื้นขึ้น กลับมามีสติในโรงพยาบาล หลังจากนั้นเขารู้ตัวในทันทีว่าอาชีพนักฟุตบอลของเขามันคงจะจบลงเพียงเท่านี้ ก่อนที่เขาจะกลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้ง เขาต้องได้รับการผ่าตัดหัวใจ และใส่เครื่องกระตุ้นหัวใจไฟฟ้าลงไปในตัวของอีริคเซ่นเพราะการติดตั้งเครื่องกระตุ้นหัวใจมันสามารถทำให้อีริคเซ่นกลับมาใช้ชีวิตในแบบที่เคยเป็นได้ แต่มันก็ไม่ง่ายซะทีเดียวในการจะกลับไปเป็นนักฟุตบอล เขาต้องนอนรักษาตัวอยู่เกือบปีก่อนที่จะกลับไปต้นสังกัดอย่างอินเตอร์มิลาน แต่มันเหมือนกับฝันร้ายเพราะลีกเซเรียอาเขาไม่อนุญาตให้นักเตะที่ติดตั้งเครื่องกระตุ้นหัวใจกลับไปเตะฟุตบอลในลีกทำให้อีริคเซ่นต้องกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดณเวลานั้น และอีริคเซ่นรู้ดีว่าเขายังคงกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และไม่ได้เตะฟุตบอลมายาวนาน เขาเลยขอกลับไปฝึกซ้อมร่วมกับอาแจกสโมสรเก่าที่เขาเคยเล่นด้วย เขาไปฝึกซ้อมและก้าวข้ามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากเขาสามารถก้าวข้ามความกลัวในจิตใจของเขาได้ เขาเริ่มมีเป้าหมายแรกในตอนนั้น คือการกลับไปเล่นฟุตบอลในระดับสูง และได้ไปเล่นฟุตบอลโลกที่กาตาร์และหมายความว่าอีริคเซ่นต้องหาสโมสรใหม่ เพื่อที่จะกลับไปเล่นฟุตบอลให้ได้ และมีชื่อกลับไปเล่นฟุตบอลโลกในนามทีมชาติเดนมาร์กอีกครั้ง แต่จะมีทีมไหนที่อยากรับนักเตะที่ติดตั้งเครื่องกระตุ้นหัวใจ และเพิ่งจะหายจากอาการหัวใจหยุดเต้น มันค่อนข้างยากซะทีเดียว เมื่ออีริคเซ่นไม่ได้เล่นฟุตบอลในระดับสูงมาเกือบปี และก็เป็นสโมสรเบรนท์ฟอร์ดที่เพิ่งขึ้นพรีเมียร์ลีกในปี 2021 ที่ดึงตัวคริสเตียน อีริคเซ่นไปร่วมทีม และได้เล่นในระดับสูงสุดอีกครั้ง ถึงแม้ว่าจะเป็นสัญญาเพียงแค่ 6 เดือน แต่มันเหมือนกับการเกิดใหม่ของคริสเตียน อีริคเซ่นเพื่อที่จะมีเวลาพิสูจน์ฝีเท้าในระยะสั้น เพื่อที่จะทำให้โลกได้รู้ว่าตัวของเขาที่ติดตั้งเครื่องกระตุ้นหัวใจ สามารถกลับไปเล่นฟุตบอลได้อีกครั้ง และสามารถกลับไปเล่นได้ในระดับสูงสุด และอีริคเซ่นก็สามารถทำได้ เขากลายเป็น playmaker สุดอันตรายของเบรนท์ฟอร์ด กลายเป็นมิดฟิลด์ที่สามารถทำให้ทีมเล็กๆอย่างเบรนท์ฟอร์ดกลายเป็นทีมที่น่ากลัวในเรื่องลูกตั้งเตะขึ้นมาในทันที ชื่อเสียงของเขาเริ่มกลับมาอยู่ในโลกฟุตบอลอีกครั้ง และหลังจากนั้นไม่นานพออีริคเซ่นหมดสัญญากับเบรนท์ฟอร์ด เจ้าตัวอยากเล่นให้ทีมที่ใหญ่กว่านี้ อยากไปเล่นในรายการที่ยากกว่านี้ เพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองและเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเอริกเทนฮากที่ดึงตัวอีริคเซ่นไปใช้งานได้แบบฟรีๆ และมันเหมือนกับฝันอีริคเซ่นกลายเป็นกองกลางตัวทำเกมของยูไนเต็ดกลายเป็นตัวจริงของยูไนเต็ดได้ไปเล่นฟุตบอลโลกอีกครั้ง เขากลับกลายเป็นอีริคเซ่นคนเดิม คนที่ถูกทั้งโลกยอมรับว่าคือหนึ่งในกองกลางระดับโลก เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการที่เขาหยุดหายใจและกลับมาได้ มันไม่ได้ทำให้เส้นทางในโลกฟุตบอลของเขาจบลง หัวใจที่เป็นนักสู้ของเขามันทำให้เขากลับมาแข็งแกร่งอีกครั้ง สิ่งที่ยากที่สุดในการเป็นนักฟุตบอลไม่ใช่การเจอกับทีมที่แข็งแกร่ง แต่มันคือการที่สามารถเอาชนะจิตใจตัวเองได้ การเอาชนะความกลัวได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทุกคนจะทำได้ แต่อีริคเซ่นเขาสามารถทำได้ นี่คือหนึ่งในนักเตะที่กลับมาลงสนามและสร้างผลงานได้ยอดเยี่ยม เพลย์เมคเกอร์ตัวเปลี่ยนกระแสเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คริสเตียน อีริคเซ่น ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบครับ